ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านเป็นท่านโฆษกนะครับผมแทนคุณจิตอิสระนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ปัจจุบันนี้มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับจึงมีผู้ร้องเรียนมาถึงผมนะครับว่ามีบุคคลท่านหนึ่งนะครับอักษรย่อนอหนูนะครับอายุ 42 ปีนะครับได้แอบอ้างว่าได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญจากสภาแล้วก็มีการไปยืนถ่ายรูปอยู่ที่ป้ายหน้าสำนักประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีการใส่ชุดขาวนะครับอ้างยศว่าเป็นนาวาตรีนะครับซึ่งเป็นทหารเรือนะครับแล้วก็ไปหลอกลวง ผู้หญิงแล้วก็ผู้เสียหายจำนวนมากนะครับลักษณะการหลอกนะครับก็คือหลอกชวนลงทุนนะครับครั้งละแสนคนละแสนบ้างนะครับมีผู้เสียหายหลายสิบคนแล้วก็ซ้ำร้ายกว่านั้นคือแอบอ้างว่าสามารถฝากเข้ารับราชการได้นะครับให้เสียค่าใช้จ่ายคนละ1,200,000 บาทมีผู้เสียหายประมาณ10 คนนะครับนอกจากนี้แล้วยังไปหลอกลวงในเรื่องของ ว่าจะลงทุนคลินิกนะครับแล้วก็อื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ไปแอบอ้างว่าสามารถดีลงานกับหน่วยงานราชการต่างๆสามารถนำงบประมาณออกเอางบประมาณมามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการงบประมาณหรืออื่นๆนะครับในการที่จะไปหลอกลวงและซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือว่าแอบอ้างว่าเคยได้รับการ เรียกว่าแต่งตั้งนะครับเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับที่ดูแลเรื่องโลจิสติกส์ด้วยนะครับแล้วก็ ยังมีพฤติกรรมนะครับหลอกลวงอื่นๆอีกมากมายนะครับโดย ปัจจุบันนี้มีผู้เสียหายที่แจ้งความร้องทุกข์นะครับในหลายที่นะครับเป็นคดีดำหมายเลขอ 2515/2567 นะครับพนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับฟ้องแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อหลายหลายครั้งนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีข้อหาในอ 2515 เนี่ยเป็นข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากมารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารนะครับมีปัญหาการอนาจารด้วยขณะนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ข้อมูลต่างๆและความเสียหายของผู้เสียหายที่เกิดขึ้นนะครับมานำกราบเรียนต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อที่จะได้สั่งการหรือวินิจฉัยว่าบุคคลคนนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นอันตรายต่อสังคมนะครับปัจจุบันนี้ก็ไปแอบอ้างเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครด้วยนะครับซึ่งในลำดับต่อไปเราก็จะได้ติดตามไปใน จุดต่างๆที่เขาอ้างแล้วก็เขาก็จะมักจะนิยมใส่ชุดขาวชุดปกติขาวนะครับแล้วก็ชุดข้าราชการทหารนะครับแล้วก็ แสดงตัวว่ามียศนะครับนาวาตรีแล้วก็แสดงตัวว่าเป็น ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายนะครับบนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังไปไปมามาอยู่ในสภามีบัตรเข้าออกมีลักษณะไปนั่งร่วมประชุมแล้วก็ น่าจะเคยเข้าไปในห้องประชุมสุริยันด้วยนะครับน่าจะเป็นโซนฝั่งตรงข้ามกับบัลลังก์ประธานสภานะครับเพราะว่าถ้าภาพล่างลงไปเนี่ยจะเป็นที่นั่งสสแต่ว่าเขาทำเสมือนหนึ่งว่าเขาเนี่ยเข้าไปประชุมร่วมในนั้นนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่าบุคคลที่เข้าไปได้เนี่ยนอกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ต้องเป็นกรรมาธิการหรือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าผู้ที่ไปเยี่ยมชมสภาแต่ว่าการถ่ายภาพมุมลักษณะนั้นเนี่ยคนทั่วไปย่อมไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเอ๊ะเป็นที่ไหนเป็น ต้องมียศมีตำแหน่งอะไรถึงเข้าไปได้นะครับเพื่อเอาไปแอบอ้างหลอกลวงต่อไปนะครับผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าบุคคลคนนี้โปรไฟล์ดีหน้าตาดีบุคลิกดีนะครับแล้วก็พูดเก่งหว่านล้อมเก่งนะครับเหยื่อเนี่ยก็มีทั้งเรียกว่าเสียทั้งทรัพย์สินเสียทั้งความสัมพันธ์ดีๆต่อไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจึงขออนุญาตนำมากราบเรียนต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านท่านโฆษกนะครับเพื่อที่จะได้นำเรียนต่อไปครับ
ท่านแทนคุณนะครับนำเสนอท่านประธานสภาผู้แทน Ratsadon นะครับ ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญโดยเฉพาะผู้ที่ ถูกกล่าวหานี่นะครับได้มีการถ่ายรูปหน้าห้องท่านประธานสภาผู้แทน Ratsadon ด้วยนะครับถือว่า ในด้านของการรักษาความปลอดภัยอาจจะบกพร่องในช่วงนี้นะครับก็คงจะต้องตรวจสอบว่าเข้าไปในสถานที่ในจุดที่สำคัญสำคัญนั้นอย่างไรนะครับผมจะได้นำกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทน Ratsadon นะครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆแล้วก็คงทั้งสองส่วนทั้งอาคารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทน Ratsadon และสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการนำรถเข้ามาก็มีปัญหาการตรวจบัตรที่จะเข้ามาในชั้นต่างๆก็มีปัญหาด้วยนะครับผมจะนำเรื่องไปกราบเรียนท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ